หลังจากที่เราตัดไม้ได้ตามขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาทำการขัดไม้ลบมุม แล้วก็ลงสีครับ ก่อนที่เราจะ ขัดไม้เนี่ยเราจะลบมุมก่อนนะครับ ก็คือใช้ลูกหมูเนี่ย ใช้กับตัวกระดาษทรายตัวนี้ของผมจะเป็นห้านิ้วนะครับ ตัวห้านิ้วเราสามารถสั่งซื้อในแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะ ใช้ตัวห้านิ้วแต่รูข้างในเนี่ยเป็นรู เอ็ม สิบ นะครับก็จะใส่กับลูกหมูตัวสี่นิ้วได้ แล้วก็ขัดลบมุมครับ ลบขอบบนขอบล่างแบบนี้ครับ แล้วก็ลบเสี้ยนไม้ต่างๆออกให้เรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เริ่มจากการลบขอบก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลบด้วย dimmer อีกรอบนึง ถ้าเราไม่มี dimmer เราก็ใช้วิธีการลบแบบนี้ครับ ลบเรียบซ้ายบนล่างนะครับ ก็คือใช้ตัวลูกหมูตัวเนี้ยขัดให้เรียบ ก็เล็งให้มันเท่ากันครับทั้งสี่มุม ไม่ค่อยเอาลูกหมูเนี่ยกดเข้าไปบิดซ้ายบิดขวาให้มันได้เหลี่ยม ให้มันให้เหลี่ยมมันหายไปให้มัน ให้ให้มันมนนะครับ หรือว่าเราจะไม่ลบมุมก็ได้นะครับ เราก็ใช้ dimmer ลบขอบ เสร็จแล้วเราค่อยใช้กระดาษทรายแต่งเงาก็ได้ แล้วแต่ความชอบ ก็คือจะลบมุมหรือไม่ลบมุมก็ได้ก็สวยเหมือนกัน แล้วแต่เราชอบครับ แต่ในที่ที่ผมทำเนี่ยผมจะลบมุมทุกตัวทั้งเก้าอี้แล้วก็โต๊ะนะ ขัดแบบนี้ครับ ขัดไปขัดมาที่ขอบก่อนนะครับ เพื่อลบขอบก่อน ก็พอเราลบได้ที่นะครับ แล้วก็กลับไปกลับมาครับ ให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่า ถึงแม้เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย หรือว่าไม้มาจากโรงงานเนี่ย มันก็ยังไม่เรียบนะครับ มันก็ต้องขัด พอเราขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลบขอบด้วย dimmer กับตัว dimmer ตัวนี้หาซื้อก็ไม่แพงครับ ตัวนึงก็สามสี่ร้อยรวมดอก ซื้อเป็นชุดก็ประมาณหกเจ็ดร้อยบาทนะก็ใช้งานยาวๆไป ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อของแพงครับ ลบไปให้ทั่วทั้งสี่มุมครับ ก็ไม่ต้องกดแรงในรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เอ่อวนไปวนมาสัก สามสี่ เที่ยวนะครับ มันก็จะเท่ากันทั้งหมด มันก็จะเรียบเนียนนะ ก็ค่อยๆทำไปครับ ไม่ต้องตั้งให้กินลึกเท่ามากนะครับ เอาพอดี นะ เดี๋ยวเรา ลองทำดูก็จะ เอ่อเข้ามือเองครับ หลังจากที่เราใช้ dimmer ลบขอบเสร็จแล้วครับ เราก็ใช้กระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่ง ขัดมุมที่ว่าเราลบไปแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีตัวเสี้ยนไม้อยู่ ขัดให้เรียบ แล้วก็ขัดด้านบนนะครับ ขัด ขวางไม้นะครับ ก็ขัดตามลายไม้นะครับ ไปสักสองสามเที่ยว แล้วก็เก็บมุมให้เรียบอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะขัดเรียบแล้ว ถึงแม้เราจะลง dimmer แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เรียบนะครับ มันก็ยังเป็นเสี้ยนไม้อยู่ ก็ใช้ลูกหมูเนี่ยขัดให้เรียบเลยครับ ครับ ก็ขัดหน้าโต๊ะโดยใช้กระดาษทรายครับ ตัวนี้เราจะใช้กระดาษทรายที่ขัดเนี่ยเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ เพราะไม้เนี่ยเขาขัดมาแล้ว นะเราจะใช้ที่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ขัดขอบแบบนี้ครับ ทั้งบนทั้งล่างอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ตอนที่เราลง dimmer เมื่อกี้ ตัว ฟัน dimmer เนี่ย ก็จะไป ขบกับไม้นะครับ มันก็จะทำให้เนื้อไม้เนี่ย เป็นเสี้ยน ก็ใช้ตัวลูกหมูเนี่ยขัด ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับโต๊ะก็เรียบมุมเรียบเสมอกัน ทุกจุด ก็ใช้มือลองจับสัมผัสดูครับว่ามันเรียบไหมถ้าไม่เรียบเราก็ใช้ลูกหมูขัดครับ แล้วก็ขัดไล่ไปแบบนี้ครับ ปกติตัวนี้ผมจะจบที่เบอร์ร้อย แปดสิบนะครับ เพราะว่า หรือว่าใครจะจบที่เบอร์สองร้อยสี่สิบก็ได้นะครับกระดาษทรายนะครับ ก็ขัดสับไปสับมา เพราะว่าไม้เนี่ยเขารีดไม้เนี่ยเขารีดเรียบมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวกระดาษตัวขัดกระดาษทรายแบบสั่น ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ร้อย แปดสิบนะครับ ก็ใส่ขัดไปขัดมาขัดซ้ายขัดขวาแบบนี้ครับวนไปวนมา ให้มันเสมอให้มันเรียบเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ขัดที่ขอบนะครับ ตัวนี้จะข้อดีก็คือ จะขัดขอบเนี่ยไม้ได้ดีนะครับ จะเรียนเนียบกว่าลูกหมูนะ ถ้าเราเวลาเราขัดขอบเนี่ยตัวขัดกระดาษทรายแบบสั่น จะช่วยขัดขอบเก็บขอบได้ดี เพราะว่าถ้าเราเก็บเสี้ยนไม้ไม่เรียบเนี่ยพอเราลงตัว ยูริเทนเข้าไปเนี่ยมันจะแข็งโป๊กเลยนะครับ แข็งเหมือนเข็มเลย ต้องเก็บให้เรียบเลย แล้วก็ แบบนี้ครับขัดซ้ายขัดขวาขัดตามลายไม้ขัดขวางไม้ครับ ไปจน เอ่อเรียบที่สุดอย่างนี้เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะ ของผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ในการเก็บงานรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่ง บางทีเราก็ลูบตรงบางทีเครื่องมือเนี่ยมันจะอาจจะเข้าไม่ถึงนะเราก็ใช้ตัวกระดาษทรายเนี่ย เก็บอีกทีหนึ่งครับ ลูบให้ทั่ว ก่อนที่ว่าเราจะลงสีแล้วก็ไปเคลือบเงาในขั้นตอนถัดไป ก็เราก็ขัดไม้ให้เรียบครับ แล้วก็ หลักๆเนี่ยก็คือขัดไม้ให้เรียบ แล้วก็ พยายาม เก็บเสี้ยนให้หมดนะครับ วิธีหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็โป๊ครับ ด้วยตัว เคมีโป๊ตัวอะคริลิกตัวนี้ครับ หาซื้อได้ ราคาป๋องหนึ่งป๋องใหญ่ก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทครับ ร้อยสิบร้อยยี่สิบบาท แล้วแต่ที่นะ ที่ผมซื้ออยู่กระป๋องละร้อย ก็เก็บบางทีไม้ตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นไม้เกรด เอ เนี่ยบางทีมันก็จะมีหลุมมั่งนะครับ มีหลุมมีชำรุดมีตำหนิ ถือว่าไม้เราขนย้ายมาขนส่งมาเนี่ยมันก็จะมีรอย แล้วก็ใช้ตัวนี้โป๊เก็บงาน ตัวนี้ที่ผมใช้นี่จะเป็นไม้ตัวเกรด ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดที่มีตา แล้วก็เช็คดูให้ทั่วนะครับ พอปล่อยทิ้งให้แห้งสักห้านาทีนะ นะครับ เราก็ใช้ตัว ค่อยมาขัดออกอีกรอบนึงนะ นะครับเช็คเอามือลูบๆดูหลังนั้นเราก็ใช้ลูกหมูขัดอีกรอบนะครับ ลูกหมูขัดตัวสีโป๊ออกตัวสีโป๊เนี่ยเราสามารถ เเช็ดออกให้เกลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เราลงก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องขัดมาก แล้วก็พยายามอย่าลงหนามากครับตัวนี้เพราะว่า ถ้าลงหนามากเนี่ยมันแห้งแล้วมันจะแข็งมันจะขัดออกยากนะ ก็พยายามขัดออกให้มากที่สุดครับ ถ้าเป็นเป็นโต๊ะไม้เนี่ยครับที่ว่าเป็นลายไม้เลยเนี่ยเราต้องขัดออกให้หมดไม่งั้นมันจะเป็นสีขาวนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นตัวโต๊ะไม้แบบนี้ผมจะใช้ตัวพวก ดินสอพองหรือว่าผงยิปซัมในการโป๊นะครับผสมสีให้มันใกล้เคียงแล้วก็ค่อยมาโป๊เดี๋ยวผมทำคลิปอีกอีกคลิปให้นะครับตอนนี้เราดูคลิปที่ว่าเรา โป๊แล้วก็เราลงสีส้มนะครับอ่าเป็นเป็นสีเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองแกมแดงทับ ไอ้สีขาวเมื่อกี้มันก็จะกลืนไปกับไม้กลืนไปกับสีครับมันก็จะมองไม่เห็น วิธีทาก็จุ่มแล้วก็ทาให้ตลอดแนวครับ จุ่มแล้วทาให้ตลอดแนวทาที่ขอบ ครับทาที่ขอบ จุ่มแล้วทาให้สุดแล้วก็ทากลับมาครับ ตัวนี้จะเป็นเชลเล็กทาไม้นะครับของหัวสิงของยี่ห้ออื่นก็มีครับแต่ชาวบ้านผมเนี่ยมันจะขายแต่ยี่ห้อนี้ครับก็เลยซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ ก็ ทาสับไปสับมาครับถ้ามันยังไม่เข้มก็ทาให้เข้มนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการเข้มเราก็ทารอบเดียว แต่ถ้าลูกค้าต้องการความเข้มของสีเราก็ทาประมาณสักสองเที่ยวนะครับก็คือจะเข้ม สีมันอาจจะไม่เข้ม ทีเดียวนะครับมันจะมาเข้มตอนที่เราลง เคลือบเงานะครับ นี่ครับก็ทาสับไปสับมาประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเราก็สามารถลงยูรีเทนได้ ตัวนี้หลังจากที่เราทาทิ้งไว้ให้แห้งแล้วนะครับเราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับมาขัด อีกทีหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราลงสีตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเสี้ยนมันจะยกขึ้นมานะครับ เรามือจับดูจะรู้เลยว่ามันจะไม่เรียบมันจะมีเสี้ยนยกขึ้นมาเต็มไปหมดนะก็พยายามทา เก็บมุมให้เรียบร้อยหลังจากที่ลงสีเสร็จแล้วรอประมาณสามสิบนาทีครับก็จะมาทำการเคลือบเงาด้วยยูรีเทนในขั้นตอนต่อไปครับ